สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะเพจสายสัมพันธ์กับจิตวิญญาณบายครูเจี๊ยบนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ เจี๊ยบก็จะมาแบ่งปันในเรื่องของนะคะการ เรียนรู้นะคะ เป็นการสร้างทรัพย์สินที่ดีที่สุดนะคะ เป็นยังไงมาดูกันนะคะ สิ่งที่คุณจะได้ประโยชน์นะคะจากการที่คุณรับฟังเรื่องนี้นะคะ ประโยชน์ของการเรียนรู้หรือทำไมนะคะ การเรียนรู้ถึงได้สร้างมูลค่าสร้างทรัพย์สินให้กับเราเพิ่มนะคะ ถ้าฟังจบนะคะแล้วคุณจะเข้าใจนะคะ จากประสบการณ์นะคะที่ตัวเจี๊ยบเองนะคะ เคยประสบพบมานะคะ เมื่ออดีตค่ะ เมื่อสมัยก่อนนะคะ เจี๊ยบเนี่ยนะคะเป็นคนที่ไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถ แล้วทีนี้เนี่ยนะคะ มันจึงทำให้ตัวเราอะค่ะ ไม่สามารถที่จะดึงศักยภาพ ดึงเอาความสามารถในตัวเองออกมาใช้งานได้เลย นะคะ เพราะอะไร เพราะเราไม่มีประสบการณ์ เราไม่มีการฝึกฝน เราไม่เคยปฏิบัติ ดังนั้นค่ะ ในเมื่อเราไม่เคยฝึกฝนและไม่เคยปฏิบัติ เราจึงไม่ได้รับผลลัพธ์ใดๆเลย เพราะว่าอะไร 1. เรามีแต่กลัว 2. เราไม่กล้า 3. เราขาดความมั่นใจ เพราะเราขาดความรู้นะ เราจึงไม่กล้าตัดสินใจไม่กล้าที่จะลงมือทำ แต่นะคะ เพราะต้องขอบคุณค่ะ ความล้มเหลวหรือว่าความไม่ประสบความสำเร็จ ของเรานะคะ ที่ทำให้เราน่ะ ตาสว่าง ที่ทำให้เราน่ะเริ่มได้สติเริ่มมีปัญญา เพื่อที่จะหาทางออกให้กับตัวเองนะคะ เพื่อที่จะหาหนทางทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จ และทำให้เราเนี่ยนะคะ ได้เรียนรู้ จากประสบการณ์ที่เราเคยไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยแหละค่ะนะคะ เพราะความล้มเหลวจึงทำให้เราเรียนรู้นะคะ ความผิดพลาดทำให้เกิดประสบการณ์ใหม่ ที่ เราจะต้องนำมาพัฒนาตัวเองนำมาพัฒนา ชีวิตเราพัฒนาศักยภาพของเราให้เติบโตก้าวหน้า ดังนั้นค่ะ การเรียนรู้ สำคัญที่สุดสำหรับคนที่อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากมีความก้าวหน้า อยากประสบความสำเร็จ อยากดูแลครอบครัวได้ อยากดูแลตัวเองได้ นะ อยากพึ่งพาตัวเอง และสุดท้ายค่ะ อยากแบ่งปัน อยากช่วยเหลือคน สิ่งนี้สำคัญมาก ถ้าเราขาดสิ่งนี้ไป เราจะไม่สามารถทำอะไรได้สำเร็จค่ะ นะคะ หลายครั้งนะคะที่ เราเนี่ยคิดไม่ออก หลายครั้งที่เราไม่รู้ ว่าเอ๊ะเราไม่รู้อะไร ว่าจะทำยังไงให้ชีวิตเราดีขึ้นหลายครั้งที่เราไม่รู้ว่าเราจะต้องทำอะไรทำแบบไหน เราถึงจะ เจอทางออกที่ดี ชีวิตเราถึงมันจะรอดชีวิตเราถึงจะก้าวหน้าชีวิตเราถึงจะมีความสุข นะหลายครั้งที่เราหาคำตอบไม่ได้ ไม่ได้แปลว่า มันไม่มีหนทาง มันไม่ได้แปลว่า หนทางมันจะตัน นะคะแต่มันเป็นเพราะว่าเราไม่รู้ ค่ะ นะคะ หลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยผีบังหรือเปล่าเฮ้ยเจ้ากรรมนายเวรมากวนหรือเปล่า เฮ้ยสัตว์ประหลาดมารตนใด มันมารังควานมารบกวนหรือมันมาขัดขวางหรือเปล่า นะคะถ้าคิดในแง่นี้มองในแง่ดี ก็ให้คุณหมั่นทำบุญทำกุศล และ เจริญเมตตาภาวนาแผ่อุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับดวงวิญญาณ ให้กับมารให้กับเปรตอสุรกายอะไรก็ตามนะคะที่เป็นอุปสรรคเพราะฉะนั้นค่ะถ้าเรารู้ว่ามีอะไรมาขัดขวางเราต้อง กำจัด เราต้องเคลียร์ไม่ใช่ว่าเราปล่อยให้ผ่านไปเฉยๆปล่อยให้แบบเป็นไปตามโชคชะตาอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดแบบนั้น นะคะ และถ้าเคลียร์ปุ๊บเนี่ยนะคะเคลียร์ออกไปปุ๊บจะด้วยผลบุญกุศลใดๆก็ตามจะคิดดีพูดดีทำดีและอุทิศแผ่บุญใดๆก็ตามนะคะ ทางมันจะ หนทางอ่ะ มันจะเข้ามานะคะเราจะเจอทางออกเราจะรู้วิธี เราจะรู้เราจะเกิดสติว่า ในเมื่อเราไม่รู้อะไร เราจะต้องทำยังไง ถึงจะให้รู้ถึงจะให้เกิดปัญญา แน่นอนค่ะในทางธรรม เราเจริญเมตตาเรานั่งสมาธิปัญญาก็จะเกิดและเมื่อปัญญาเกิดปัญญาจะผุดขึ้นมาปัญญาจะปิ๊งแวบนะคะแล้วจะบอกว่าเฮ้ย ไปทำสิ่งนั้นสิ เฮ้ยสิ่งดีๆอยู่ข้างหน้านะ เฮ้ยมีคนมาบอกเฮ้ยมีคนแนะนำดีๆอ่ะมีคนมาให้คำปรึกษาดีๆมีคนมาหยิบยื่นโอกาสให้ แต่ถ้าเราปล่อยผ่านเราไม่รับเราไม่คว้าก็ไม่มีประโยชน์นะคะ ใครจะมีเซนส์มีสัมผัสอะไรก็ตามถ้ามีเสียงบอกข้างในจากข้างในแล้วไม่ทำไม่รีบทำไม่คว้าไม่ปฏิบัติไม่ลงมือทำ ก็ไม่เกิดผลลัพธ์และไม่เกิดประโยชน์กับตัวเองเลยแต่ถ้าหากว่าปิ๊งแวบปุ๊บนะคะปัญญาสติปัญญาบอกเรานะคะมีเสียงภายในบอกเราว่าเฮ้ยไปทำสิ่งนี้เฮ้ยคนนี้บอกแบบนี้ ทำสิ เอาเลย บางคนเนี่ยไม่เชื่อเสียงในหัว บางคนปฏิเสธ แล้วบางคนคิดลบ บางคน ไม่เชื่อตัวเอง และเพราะไม่เชื่อไง มันก็เลยพลาดโอกาส ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะกลัวไงเพราะระแวงไงเพราะเอาอดีตมาตัดสินเพราะ เอาชีวิตคนอื่นมาเปรียบเทียบ เพราะ ไปมองดูความล้มเหลวของคนอื่น เพราะเชื่อเสียงคนอื่นไง เพราะเชื่อสิ่งที่คนบอกว่าเฮ้ยอย่าทำเลยมันไม่ดีหรอกมันไม่ประสบความสำเร็จหรอก เพราะเราฟังไง เราถึงไม่กล้าที่ตัดสินใจเราถึงไม่ก้าวไปต่อเราถึงไม่คว้าโอกาส แต่ถ้าเราเชื่อเสียงภายใน เชื่อเสียงที่เขาบอกเรา เฮ้ยคนนี้แนะนำดีนะ คนนี้บอกโอเคเลยนะ เฮ้ยมันเป็นประสบการณ์ใหม่นะที่น่าลองเรามัวกลัวที่ผ่านมาเรากลัวเราก็ล้มเหลว ล้มแล้วล้มอีกอยู่อย่างนั้นไม่มีวันสำเร็จเพราะฉะนั้นค่ะ คนที่ไม่รู้เท่านั้น ไม่รู้ความจริงเท่านั้นข้อนี้นะคะ เขาถึงไม่พบหนทางและวิธีทางที่จะทำยังไงให้ชีวิตดีขึ้น หรือเขาไม่ค้นพบวิธีการสร้างทรัพย์สินให้กับตัวเขาเอง ไม่สามารถดึงความสามารถของตัวเองออกมาใช้งาน เอาศักยภาพเอาทักษะและความสามารถเอาพรสวรรค์ที่ตัวเองมีออกมาใช้ไม่ได้ เพราะมัวแต่ มองข้ามเสียงภายในตัวเองและมองและไปฟังไปเชื่อเสียงคนอื่นภายนอก ที่บอกว่าไม่ดี ที่บอกว่าไม่ได้ เพราะฉะนั้นค่ะ ถ้าใครอยากที่ประสบความสำเร็จบอกได้เลยนะคะบอกได้เลยค่ะถ้าไม่รักการเรียนรู้ไม่พัฒนาตัวเอง เราก็จะไม่เกิดสติปัญญาแล้วเราก็จะ คือเราจะไม่สามารถเป็นผู้นำตัวเองได้ และเมื่อเรานำตัวเองไม่ได้ เราไม่สามารถช่วยใครได้ค่ะ ที่เราบอกว่าเราจะทำเพื่อพ่อแม่ที่เราบอกว่าเราจะทำเพื่อลูกที่เราบอกว่าเราจะทำเพื่อครอบครัว เราจะไม่สามารถทำให้ใครได้เลย ถ้าหากว่าเราตัวเราเองไม่นำตัวเองไม่พาตัวเองไปสู่จุดที่ดีขึ้น อย่างน้อยก็ทำให้ตัวเองมีความสุข อย่างน้อยก็ทำให้ตัวเองได้เห็นความสำเร็จและความภูมิใจในตัวเอง เพื่อที่จะได้เห็นผลงานตัวเองแล้วพอชมย้อนหลังเนี่ย ก็จะได้รู้ว่าเอ้ยเราจะต้องปรับเปลี่ยน วิธีการของเราแบบไหน นะคะ แม้กระทั่งว่านะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5พระองค์ ยังทรง ดำรัสเอาไว้ว่าการเรียนรู้ คือการสร้างทรัพย์สินที่ดีที่สุด เพราะว่าความรู้ สามารถที่จะนำมาต่อยอดพัฒนา ธุรกิจ รวมไปถึงพัฒนาประเทศชาติได้ นะคะแต่ก่อนที่เราจะพัฒนาประเทศชาติค่ะเราพัฒนาตัวเองก่อนเอาความรู้ที่ได้มาพัฒนาตัวเอง ทำให้ตัวเองมีความสุข ทำให้ตัวเองมีความสามารถ ทำให้ตัวเองมีศักยภาพ ทำให้ตัวเองนะคะมีทักษะมีความรู้ใหม่ๆเพิ่มเติมเราจะต้องอัปเดตความรู้ตลอดเวลาเพื่อที่จะเอาความรู้นั้นนะคะมาแบ่งปันแล้วก็มาช่วยเหลือคนอื่นต่อ นะคะ ถ้าวันนี้เราไม่พร้อมด้วยทรัพย์สินนะคะ เราก็อย่าเพิ่งเอาทรัพย์สินมาช่วยเหลือใครนะอย่าเพิ่งบริจาคอย่าเพิ่งทุ่มเทอะไรมากมาย ทำแต่พอดีแต่ถ้าวันนี้เรามีความรู้ค่ะเราสามารถที่จะแบ่งปันความรู้ได้ไม่มีหมดไม่มีสิ้น ความรู้สามารถที่จะหาเพิ่มได้ตลอดเวลาในยุคนี้นะคะความรู้มีอยู่เพียบเลยนะคะ จะว่าฟรีก็มี จะว่าจ่ายตังเรียนก็มี นะคะสามารถเลือกได้เอาแบบที่ตัวเองถนัดเลย นะคะหรือบางครั้งเนี่ยนะคะความรู้นะคะก็เกิดจาก ปัญญาภายในนะคะส่วนมากที่เราเห็นนะคะคนที่เขามีประสบการณ์ความรู้เยอะๆนะคะ คนที่เขาประสบความสำเร็จนะคะทุกคนเนี่ยล้วนแล้วแต่นะคะ ฝึกสมาธินั่งสมาธิทุกคนแต่ไม่ได้บอกว่านั่งหลับตาแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะเสกให้เรา นะเสกให้เราพร้อมไม่ใช่ แต่เพราะเรานั่งสมาธิจะมีเสียงภายในค่ะบอกเราจะชี้ทางให้กับเราให้เราไปทำสิ่งดีๆนะเช่นบอกว่า ถ้าอยากได้ดีถ้าอยากประสบความสำเร็จถ้าอยากมีความสุข จงไปหาคนนี้ แล้วภาพมันก็จะบอกออกมาว่า คนนั้นคือใครแล้วมันก็จะเด้งมาเลย ในโลกของความจริงอ่ะเขาก็จะให้เราเห็นเลยว่า อ๋อนี่นะ นี่คำแนะนำที่ดี เนี่ยคนเนี้ยมีวิธีการที่ดีที่จะสามารถช่วยเราได้ เราจะต้องไปปรึกษาใคร เราจะต้องไปทำอะไร ถ้าเราอยากสร้างหนังสือให้เสร็จหนึ่งเล่ม เราจะต้องทำอะไร เป็นลำดับต่อไปนะคะเสียงภายในมันจะบอกแบบนี้แล้วจะให้เราเห็นภาพว่าอ๋อก็ไปหาข้อมูลสิไปหาความรู้ว่าวิธีการทำหนังสือให้สำเร็จสักหนึ่งเล่มเนี่ย จะต้องทำยังไงบ้างมีวิธีมีขั้นตอนยังไง นะแล้วอุปกรณ์เครื่องมืออะไรที่ต้องใช้อะที่เกี่ยวข้อง มีอะไรบ้างนะคะขั้นตอนนะคะการเล่าเรื่องเราจะต้องเล่าเรื่องแบบไหนดำเนินเรื่องแบบไหน นะคะ แล้ววิธีการจดทะเบียนหรือทำให้ถูกต้องหรือสามารถจัดจำหน่าย มีกี่แบบ นะคะเนี่ยเสียงภายในก็จะบอกเราให้เราไปทำแล้วไม่ใช่ว่าเรานั่งแบบตระหนักรู้แล้วเราจะแบบรู้ทุกสิ่งทุกอย่างเราต้อง action ด้วยเราต้อง ขยับร่างกาย เราต้องเคลื่อนไหว เราต้องลงมือทำนะคะเพราะการลงมือทำเท่ากับสำเร็จทันที นะคะอันนี้ไม่ได้จำคนอื่นมาพูดอันนี้พูดจากประสบการณ์จริงๆเลย เพราะทำคลิปแรกนะคะ มันจึงสำเร็จ เมื่อคลิปแรกสำเร็จ มันจึงเกิดคลิปที่2ออกมานะคะและเมื่อทำคลิปที่2สำเร็จ มันจึงเกิดคลิปที่3และเมื่อคลิปที่3สำเร็จแล้วคลิปที่4ที่5ที่6ย่อมตามมาเสมอ เพราะฉะนั้นค่ะการเรียนรู้จึงเป็นเรื่องที่สำคัญ และเป็นการต่อยอดพัฒนาชีวิต นะคะ การเรียนรู้ถ้าหากว่ารู้แต่ไม่นำมาใช้ไม่นำมาปฏิบัติ ก็เท่ากับว่าเรียนรู้ไปก็ไม่ได้อะไรเลยไม่ได้ประโยชน์ เท่ากับว่านะคะต่อให้เราไปจ่ายเงินเรียนหรือเสียเงินเรียนไปเนี่ยนะคะ เราก็ มันก็เท่ากับการผลาญทรัพย์สิน นะคะ หรือว่าเรียนไปแล้วแต่ยังไม่เชื่อ เรียนไปแล้วแต่คิดลบ นะคะ เรียนไปแล้วมีความคิดที่ไม่ดีต่อครูบาอาจารย์ หรือมีความรู้สึกที่ไม่ดีต่อครูบาอาจารย์ ต่อ เพจต่อคนที่เอามาแบ่งปัน ก็เท่ากับว่าความรู้นั้นก็สูญเปล่า และเป็นการผลาญทรัพย์สินด้วยนะคะไม่เกิดประโยชน์อะไรกับชีวิตเลย แต่ถ้าเรานำความรู้เอามาแล้วเราเชื่อแล้วเราคิดบวกแล้วเรารู้สึกดีแล้วเราปฏิบัติลงมือทำตาม ความรู้นั้นแน่นอนค่ะย่อมเพิ่มทรัพย์สิน เพิ่มโอกาสในการทำงานเพิ่มโอกาสในการสร้างรายได้ให้กับเราเพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นค่ะ การเรียนรู้ คือการพัฒนาศักยภาพการเป็นเครื่องมือหนึ่งในการที่ เราฝึกฝนจิตวิญญาณของเรา ให้มีระดับที่สูงขึ้น นะคะจากคนที่ สมาธิสั้นจากคนที่ ขี้เกียจเรียนไม่ตั้งใจเรียนจากคนที่ไม่รักการก้าวหน้าไม่รักการพัฒนาตัวเอง แล้วชีวิตประสบความล้มเหลว ถ้าได้มาเรียนรู้ นะหรือถ้าเริ่มเรียนรู้วันละนิดวันละนิดถ้าฝึกตัวเองนะคะแบบนี้ ชีวิต เปลี่ยนแน่นอน นะคะชีวิตเปลี่ยนแน่นอนแต่ต้องทำต่อเนื่องนะคะไม่ได้ทำหยุดหยุด ไม่ใช่เรียนเรียนแล้วก็เลิกเรียนเรียนก็เลิกจริงๆการเรียนรู้มันสามารถเรียนรู้ได้ทุกวันเลยเราสามารถเรียนรู้จากครูก็ได้หรือเราจะเรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมาของตัวเองก็ได้ นะหรือเราจะเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ของคนที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าเรา เรียนรู้ผ่านประสบการณ์ของคนที่เรารู้จักนะที่อยู่รอบๆตัวเรา เราสามารถเรียนรู้ได้หมดเลยเรียนรู้ผ่านธรรมชาติ นะคะ และแน่นอนว่า ชีวิต ก้าวหน้าแน่นอน คืออย่างน้อยนะคะ เราจะสั่งสมเพิ่มประสบการณ์มากขึ้นและเมื่อ เราสั่งสมเพิ่มมากขึ้น 1. ความเชื่อมั่นในความดีความมั่นใจในความดี มันจะสั่งสมเป็นกำลังเป็นบารมี นะคะ สั่งสมบารมี ให้เกิดขึ้นในจิตของเราเพิ่มมากขึ้นและเราจะเป็นคนที่ไม่หวั่นไม่วิตกไม่กลัวไม่จิตตกนะคะและไม่เชื่อเสียง ของคนที่บอกว่าเราทำไม่ได้ นะคะ เราจะ อยู่เหนืออุปสรรคอยู่เหนือปัญหาทั้งหมด นะคะแล้วเราจะ ลงมือทำ ลงมือทำ ลงมือทำฝึกฝนฝึกฝนฝึกฝนและเรียนรู้จากการลงมือทำของตัวเองเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ของตัวเอง แล้วจะก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นนะคะวันนี้ก็ ฝากให้ทุกๆคนนะคะถ้าใครนะคะเข้ามาฟัง กำลังฟังอยู่หรือว่าใครที่มาฟังย้อนหลังนะคะ เจี๊ยบขอให้ทุกคนนะคะช่วยกดติดตาม เพจ สายสัมพันธ์กับจิตวิญญาณนี้และก็ฝากกดติดตามช่องธรรมใจวาไรตี้ด้วยนะคะเพราะว่าช่องธรรมใจวาไรตี้เนี่ยนะคะเจี๊ยบทำมา2 ปีกว่าแล้วนะคะเป็นช่องที่เจี๊ยบนะคะเป็นช่องตั้งต้นเลยนะคะที่แบบเจี๊ยบมีจิตตั้งต้นว่าเราอยากแบ่งปันสิ่งดีๆเราอยากฝึกฝนตัวเองอยากพัฒนาตัวเอง 1 และให้เป็นคนพูดเก่ง 2 ให้เป็นคนคิดบวก 3 ให้รู้จักการแบ่งปันและเป็นการพัฒนาจิตวิญญาณของเรา นะคะและจากประสบการณ์เนี่ยนะคะ เจี๊ยบไม่รู้ว่าใครมาฟัง แล้วเขาจะมีความคิด หรือรู้สึกยังไง ต่อคลิปที่เราทำแต่สิ่งที่เราได้ที่เราเห็นประโยชน์ก็คือ เรา 1 ภูมิใจในตัวเอง 2 เราเห็นผู้ติดตามที่เพิ่มมากขึ้น เราก็ดีใจเราก็ภูมิใจนะคะ และเรามีเพื่อนเพิ่มขึ้นมากมายในช่องนี้ และที่สำคัญเราได้เห็นวิวัฒนาการของตัวเอง นะคะที่ก้าวหน้าและที่สำคัญเลยนะคะต้องขอขอบคุณด้วยนะคะที่มีครูบาอาจารย์ที่ดีที่แนะนำที่ให้ความรู้ในเรื่องของการพัฒนาการพูด ให้ก้าวหน้า และดีขึ้น กว่าเดิม สำหรับใครที่เห็นว่าคลิปนี้นะคะที่เจี๊ยบมาแบ่งปันมีประโยชน์และคิดว่าจะนำคลิปนี้จะนำเคล็ดลับดีๆหรือว่าคำแนะนำดีๆกลับไปใช้หรือกลับไปปฏิบัติให้เกิดผลลัพธ์ในชีวิตตัวเองนะคะเจี๊ยบยินดีแล้วก็ขออนุโมทนาบุญด้วยและชื่นชมนะคะทุกท่านที่ เข้ามารับฟังชื่นชมทุกท่านที่รักการเรียนรู้ นะคะแล้วก็มาร่วมแบ่งปันสิ่งดีๆคืนสิ่งดีๆให้กับสังคมกันนะคะมาช่วยเหลือคนเป็นแสงสว่างให้กับผู้คนต่อๆไปนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะทุกคนคะฝันดีนะคะ